สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิววันนี้เราเป็นยูทูบเบอร์เราจะมารีวิว Surf Skate กันนะคะอันนี้ซื้อมาจากร้านลูกศิษย์ก็เลยรีวิวให้เขาหน่อย อันนี้เป็นตัว Spike Skate นะคะเป็นสเก็ตที่หายากอยู่ตอนนี้เพราะว่าเบาแล้วก็เล่นง่าย unique ของเขาเนี่ยคือประกอบเองก็คิดเหมือนกันนะว่าทำไมก็ต้องประกอบเองด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาประกอบให้ทุกคนดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอ่าเราจะเป็นสีเขียวของเราจะเป็นสีเขียวเขาส่งวิธีมาให้อยู่วิธีประกอบนี้เราต้องประกอบเองด้วยนะ เขาบอกประกอบง่ายนะคะมันก็จะมีเป็นบอร์ดของมันมาเป็นแผ่นก็มีคู่มืออ่าเนี่ยมีสติกเกอร์ด้วยนี่นี่เราก็จะดูคู่มือกัน อันที่หนึ่ง คือตัวยึดล้อนะ อ่าโอเคเรามีตัวยึดล้อ อ่าตอนเด็กๆเคยมีความฝันว่าอยากเล่นสเก็ตบอร์ดนะแล้วก็จนสอบได้ที่หนึ่งแล้วก็ขอแม่ซื้อก็ซื้อมาได้ด้วยแต่เล่นไม่เป็นแต่เล่นไม่เป็น
Hello, darkness, my old friend.
สุดท้ายเล่นไม่เป็นหัวจะฟาดพื้นเลยก็เลยหยุดเล่นไปแล้วก็สเก็ตบอร์ดอันนั้นทุกวันนี้ก็ให้หลานนั่งไถเล่นอยู่ทำไงเนี่ยเนี่ย อ่ะโอเค เราได้มาแล้วนะคะบางคนแบบว่าช่วงนี้ต้องอยู่บ้านใช่ไหม ไม่รู้จะทำอะไรก็หากิจกรรมที่ลดการอยู่บนหน้าจอก็ดีเหมือนกันนะก็ดีเหมือนกันอันที่หนึ่งคือ อันนี้โอเค เขาบอกว่าให้เอาอันนี้มาสวมกับอันนี้ น็อต ทำไมกูต้องมาประกอบเอง นี่เรากำลังเรากำลังจะประกอบระหว่างขามันอันนี้กับเข้ากับอันนี้ เราได้ขาหนึ่งอันแหละแล้วก็ ต่อขานี้เข้ากับบอร์ดของเรานี่ของเราสีเขียว เด่นสุดๆโอเคต่ออีกชุดหนึ่ง วิธีการต่อทุกคนก็เอาอันนี้ ขามันเนี่ย ขามันอีกอันหนึ่งข้างหนึ่ง ต่อกับอันนี้เอาอันนี้ต่อข้างหน้าที่เป็นแหลมๆ ไม่คิดว่าต้องเจาะนะเนี่ย
ปกติพี่ไม่ได้บอดจอนี้หรอ
อันนี้ก็เจาะเลยนะเนี่ยทุกคนนี่ไหนไม่คิดเหมือนกันนะว่ามันจะต้องเจาะ ไม่หนักเจาะเลยมันใหม่มากแต่เราก็ต้องปล่อยวาง อ่าได้แล้ว อ่าต่อมาเราจะมา ติดล้อ
มาเล่นแถวบ้านแทนแจ็คกี้ไปก่อนแล้วเนาะ
อืมอืม
Hello, darkness, my old friend.
นี่กูทำอะไรเนี่ย
แล้วสีโคตรแสบโคตรโคตรเฟี้ยวเลย
เห็นไหมดีแล้วที่ยี่บอกให้เอาสีนี้ตอนแรกจะไปเอาสีฟ้า
มันแสบ คือทรงนี้มันดูสปอร์ตมากเอาจริง
สีฟ้ามันซีด
มันเบาอ่ะ
สวยมากผมเคยไปเจอแบบห้าพันกว่าบาทเนี่ยก็เอ้ยน่าสนใจ
สีฟ้า ถ้าแพงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีความแบบเล่นท่าได้เยอะ เล่นง่ายกว่าอะไรเงี้ย
แต่หมื่นต้นๆก็โอ้โห
แต่ยิ่งแพงก็ยิ่งไม่กล้าเล่นนะ
ใช่ไง
เพราะว่ามัน
พอยิ่งแพง
ไม่เขาขายกันอะขนาดเละแล้วขายกันยังเป็นหมื่นอยู่เลย
โอ้
เออยังงงเลยพี่ก็ขาย
ตามแจ็คกี้ไปเร็วๆนะ
มัน อืม
ลองหน่อยดิ
เฮ้ย ลื่นไหม
ไป
ลองดู เราก็มาลองกันแล้วนะคะสำหรับการเล่นสเก็ตในวันนี้เฮ้ยมันก็ไม่ได้แบบยากมากนะเพราะว่าคือนิดหน่อยอ่ะเคยเล่นสเก็ตบอร์ดตอนเด็กที่เป็นสเก็ตบอร์ดจริงๆนะไม่ใช่ surf skate แล้วเล่นไม่ได้เลยหัวทิ่มหัวตำตลอดเลยแต่พออันเนี้ยพอมาลองใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายคือมันสามารถแบบเคงได้แบบเนี้ย หรือแบบเนี้ยโดยที่มันไม่ทำให้เราล้มเลยอ่ะมันเลยทำให้ surf skate เนี้ยเขาดังมากเพราะเด็กเล่นง่ายคนเล่นง่ายพอคนมาลองแล้วเฮ้ยเราทำอันนี้ได้ด้วยแล้วเล่นสเก็ตได้ด้วยก็รู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกสนุกรู้สึกหาอะไรทำนอกจากการที่เราเล่นหน้าจอกันอย่างเดียวออกกำลังกายด้วยเหมือน squat ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะนี่หน่อยบอกคุณอย่างหนึ่งให้เป็น trick ก็คือที่นี่หน่อยสอนมาตลอดคือธุรกิจหรือว่าการที่คุณจะทำคอร์สหรือจะสร้างตัวตนจำได้ไหมที่หน่อยบอกว่าคุณต้องเน้นว่าทำยังไงก็ได้ให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจมันง่ายที่สุด surf skate นี่เป็นหลักฐานเลยจากสเก็ตบอร์ดที่แบบกว่าจะเล่นกันได้ก็ต้องแบบคนเซียนๆใช่ไหมแต่ surf skate ทำให้ใครก็ได้เล่นได้แล้วมันง่ายกว่าเยอะเลยเพราะฉะนั้นอิงความง่ายเป็นหลักไม่ว่าจะธุรกิจหรือชีวิตแล้วคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วการที่เราทำให้มันง่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่ตลาดต้องการมากๆเลยนะคะลองเอาไปใช้กันดูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ